เกม Final Fantasy นั้นก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ค่อนข้างได้รับความนิยม แม้ว่ามันนั้นจะมีออกมาหลายต่อหลายภาคแล้วก็ตาม แต่ความนิยมนั้นก็ยังไม่เสื่อมคลายลงง่ายๆ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงภาคที่ออกมาล่าสุดอย่าง Final Fantasy ภาคที่ สิบหก กันครับ การดำเนินเนื้อเรื่องของ Final Fantasy สิบหก นั้นจะเกิดขึ้นที่ทวีปวาลิสเทียครับ และในโลก Final Fantasy สิบหก นี้นั้นจะมีสิ่งที่เรียกว่า Mother Crystal อยู่ ซึ่งเจ้า Mother Crystal นี้นั้นก็จำเป็นอย่างมากในการดำรงชีวิตของผู้คนในโลกแห่งนี้ เพราะเจ้า Mother Crystal นี้นั้นมันสามารถมอบพลังให้กับผู้คนได้ครับ และคนที่ได้รับพลัง Mother Crystal จนถึงขั้นผิดปกติ เราจะเรียกพวกเขาว่าพวกร่างสถิตหรือว่าอีคอนนั่นเองครับแต่เมื่อมันนั้นมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คน มันนั้นก็กลับพ่วงผลร้ายตามมาด้วยครับ เพราะเจ้า Mother Crystal นี้นั้นกระจายไปทั่วดินแดนของทวีปวาเลสเทียครับ นั่นจึงทำให้ทั้ง หก อาณาจักรอย่างโลซาเลีย ซานเบอร์คัว คริสทอไล วาเลิร์ด ดาเมนเคียน และไอรอนต่างทำสงครามกันเพื่อแย่งชิงสิทธิ์ในการครอบครอง Mother Crystal และตัวของเราหรือตัวเอกอย่างคลายนั้นเป็นลูกชายผู้ปกครองแคว้นโลซาเลีย ตัวของเรานั้นได้รับพรแห่งฟินิกซ์อีกทั้งยังมีน้องชายที่เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์และยังเป็นร่างสถิตของฟินิกซ์ด้วยครับ แต่แล้ววันหนึ่งแคว้นโลซาเลียนั้นก็กลับถูกจักรวรรดิซานเบอร์คัวที่เป็นพันธมิตรนั้นหักหลัง พวกเขานั้นได้ทำลายเมืองหลวงของโลซาเลียทิ้ง ส่วนตัวเอกอย่างคลายนั้น แม้ว่าจะรอดชีวิตมาได้ แต่ก็ถูกจักรวรรดินั้นจับตัวไปและนำไปเป็นทาสครับ และนี่ก็คืออารัมภบทของเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก นั่นเองครับ โดยเนื้อเรื่องของเกม Final Fantasy สิบหก นั้นมันค่อนข้างที่จะดราม่าครับ อีกทั้งเนื้อเรื่องนั้นก็ยัง dark ใช้ได้เลยครับ มีทั้งฉากเลือดสาด ความดิบความเถื่อนนี้มาเต็มเลยครับ อย่างฉากตัดหัว ฉากเลือดสาด หรือคำสบถต่างๆ เราจะได้เห็นมันแน่นอนครับ แต่การเล่าเรื่องหรือดำเนินเนื้อเรื่อง Final Fantasy สิบหก นั้นทำออกมาได้อย่างน่าสนใจเลยครับ เพราะการดำเนินเนื้อเรื่องในเกมนี้นั้น มันทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่าดูหนังเรื่องเรื่องหนึ่งเลยครับ แถมเนื้อเรื่องในเกม Final Fantasy สิบหก นี้นั้นยังค่อนข้างจะเข้าใจง่ายด้วยครับ แม้ว่าตัวเกมนั้นอาจจะทิ้งปมปริศนาไว้ก็ตาม แต่ในไม่ช้ามันก็จะค่อยๆเฉลยออกมาให้เราได้เข้าใจครับ ส่วนในด้าน gameplay นั้นก็ปรับจาก turn-based มาเป็น action เต็มรูปแบบเลยครับ ถ้า combo หรือ skill ต่างๆนั้นจัดว่าอลังการแน่นอนครับ และตัวเกมนั้นยังสามารถดึงเอาความโดดเด่นของพลังอีคอนหรือพลังสัตว์เทพออกมาได้อย่างน่าสนใจเลยครับ แค่เราเห็นพลังตัวเอกที่แสดงออกมา เราก็สามารถเดาได้เลยครับว่าพลังนี้นั้นมาจากอีคอนตัวไหนหรือธาตุอะไร และต่อไปเราพูดถึงอาวุธในเกมนี้กันบ้างนะครับ อาวุธในเกมนี้นั้นเราสามารถหาซื้อตามร้านค้าได้เลยครับ หรือถ้าหากว่าเราอยากได้อาวุธที่หายาก เราก็สามารถหาของเพื่อมา craft ได้เช่นกันครับ แต่ระบบอาวุธในเกมนี้นั้นก็กลับทำออกมาได้ไม่โดดเด่นเท่าไหร่เลยครับ เพราะอาวุธในเกมนี้นั้นมันไม่มีทั้งเอฟเฟกต์หรือพลังแฝงใดๆเลย ยกตัวอย่างเช่น ดาบในตำนานกว่าเรานั้นจะหาของมา craft ได้ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาครับ แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็มีเพียงแค่รูปลักษณ์ดาบที่ดูโดดเด่นกว่าดาบอื่นๆ และพลังโจมตีที่สูงกว่าอาวุธทั่วไปเพียงเล็กน้อยแค่นั้นเองครับ แถมในตอนหลังอาวุธธรรมดายังมีพลังโจมตีสูงกว่าอาวุธในตำนานของเราอีกครับ แต่ในทางกลับกันเครื่องประดับในเกมนี้ก็กลับมีความสำคัญมากยิ่งกว่าอาวุธอีกครับ เพราะเครื่องประดับแต่ละชิ้นนั้นมีเอฟเฟกต์ที่ค่อนข้างจะดีนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น บางชิ้นก็ลด cooldown skill โจมตี หรือบางชิ้นก็เพิ่ม status ให้กับเราด้วยครับ และในด้านกราฟิกนั้นก็ทำออกมาได้สวยสมกับเกม Final Fantasy เลยครับ มีการเก็บรายละเอียดตัวละครได้เป็นอย่างดีเลยครับ ลักษณะนิสัยก็แสดงออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นโครงหน้าหรือการแสดงอารมณ์ต่างๆของตัวละคร ก็นับว่าทำออกมาได้ดีมากเลยครับ ดีถึงขนาดที่ว่าเวลาตัดฉากเข้า cutscene เราก็จะไม่รู้สึกติดขัดเลยครับ ส่วนฉากพื้นหลังหรือภาพพื้นหลังนั้นก็ทำออกมาได้อย่างงดงาม เรานั้นจะได้เห็นฉากต่างๆ ตามแผนที่หรือลักษณะภูมิประเทศนั้นๆเลย ยกตัวอย่างเช่น ในป่าเราก็จะได้กลิ่นอายของธรรมชาติ หรือทุ่งหญ้ากว้าง เวลาเรามองแล้วก็ให้ความรู้สึกสบายใจเป็นต้นครับ ส่วนพวกตัวละครหรือพวกสัตว์เทพในเกมนี้นั้น ก็พูดได้เลยครับว่ามีความอลังการอย่างมาก แค่มองดูก็รู้เลยครับว่าทางทีมงานตั้งใจออกแบบตัวละครพวกนี้สุดๆเลยครับ และยิ่งฉาก Eikon Battle นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ทั้งแสง สีและเสียงมาเต็มเลยครับ เวลาที่เรานั้นดูพวกเขาสู้กัน มันก็ให้ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก จนทำให้รู้สึกว่ามนุษย์ธรรมดานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่กระจ้อยร่อยเลยครับ ส่วนในด้านของเสียงหรือเพลงประกอบนั้น ก็คงต้องพูดว่าจัดหนักจัดเต็มเช่นกันครับ ยิ่งฉากที่ต่อสู้กันดนตรีก็ปลุกเร้าใจสุดๆ หรือเวลาที่มีฉากดราม่าก็มีส่วนเสริมที่ทำให้เรานั้นเศร้าตามไปด้วยได้ครับ ส่วนบอสในเกมแต่ละตัวนั้นก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมายครับ เพราะทางทีมงานนั้นเน้นไปพวก Eikon หรือสัตว์เทพมากกว่านั่นเอง แต่พวกเขาเองก็มีส่วนช่วยที่ทำให้เกมนี้นั้นสนุกขึ้นเช่นกันครับ แต่เมื่อเวลาที่เรานั้นได้เจอกับศัตรูที่เป็นร่างสถิตแล้วก็ ความมันก็จะบังเกิดขึ้นทันทีครับ เพราะเวลาที่เรานั้นได้สู้กับเจ้าพวกนี้ทีไร มันนั้นก็ให้ความรู้สึกสนุกสุดๆเลยครับ โดยสัตว์เทพแต่ละตัวนั้นก็จะแบ่งพลังตามธาตุต่างๆครับ อย่างธาตุลมก็จะเป็นการูด้า ธาตุมืดก็จะเป็นโอดิน ส่วนธาตุไฟก็จะเป็นนกฟีนิกซ์อะไรพวกนี้แหละครับ แถมตัวเกมก็ยังสามารถดึงเอาเอกลักษณ์ของตัวละครนั้นได้ออกมาอย่างเต็มที่เลยครับ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าเวลาที่เรานั้นเจอฉาก Eikon Battle ทีไร มันก็ให้ความรู้สึกมันสุดๆนั่นเอง โดยสรุปแล้วเกม Final Fantasy ภาคที่ สิบหก นั้นทำเนื้อเรื่องออกมาได้อย่างน่าติดตาม ฉากดราม่าก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วง คงต้องพูดว่าหนักหน่วงเกินไปด้วยซ้ำครับ แต่ในบางฉากก็สามารถทำให้เรานั้นอมยิ้มได้เช่นกันครับ และในด้าน gameplay นั้นก็ไม่มีอะไรติดขัดเลยครับ เพราะทางทีมงานนั้นสามารถสร้างเกม Final Fantasy สิบหก ให้กลายเป็นเกมแอคชั่นเต็มรูปแบบได้อย่างสวยงาม แถมภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ ก็สวยงามเป็นอย่างมาก และส่วนที่ผมชอบที่สุดในเกมนี้ก็คงหนีไม่พ้นพวก Eikon Battle ครับ แต่ก็มีอีกหลายอย่างเช่นกันครับ ที่ให้ความรู้สึกว่ามันยังไปไม่สุด อย่างเช่น พวกบอสต่างๆ ที่ไม่ใช่พวกสัตว์เทพ หรือพวกอีคอนนั้น มันก็กลับธรรมดาเกินไปครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่เจ็บใจหลายๆ คนก็คือ ระบบอาวุธในเกมนี้นั่นเอง เพราะเกม Final Fantasy XVI นี้นั้น กลับไม่ค่อยให้ความสำคัญกับระบบอาวุธเท่าไหร่เลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ดาบในตำนาน กว่าที่เรานั้นจะหาของมา craft ได้ ก็ค่อนข้างที่จะลำบากพอตัวครับ แต่สิ่งที่เราได้ก็กลับเป็นดาบที่มีพลังโจมตีสูงกว่าดาบอื่นๆทั่วไปแค่นั้นเอง มันนั้นไม่มีทั้งเอฟเฟกต์หรือ skill พิเศษของตัวดาบเลยครับ แต่โดยรวมแล้วเกม Final Fantasy XVI นั้นก็ทำออกมาได้ดีเลยครับ เนื้อเรื่องน่าติดตาม gameplay สนุก ภาพวิวทิวทัศน์ต่างๆ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม และหากคุณเป็นสาวกของเกม Final Fantasy แล้วก็คุณก็ไม่ควรพลาดเกมนี้ครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวเกม Final Fantasy XVI นั่นเองครับ หากใครชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ